สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เรามารีวิวตัวอุปกรณ์ในการทำล่องยาแนวนะคะ อุปกรณ์ตัวนี้ก็คือมันจะเป็น all in one ซึ่งอันนี้ช็อปช็อปมาจาก ร้านค้าออนไลน์นะคะ ก็จะมีหัวสำหรับขูดล่องยาแนวนะคะ แล้วก็ฝั่งนี้สำหรับการยาแนว เดี๋ยววันนี้เราจะมาสาธิตวิธีการขูดล่องยาแนวนะคะก็คือมีอุปกรณ์แค่อันเดียวสามารถทำได้เลย จะเห็นว่าอย่างของเดิมตรงเนี้ยมันค่อนข้างดำและเช็ดยังไงเหมือนมันเข้าเนื้อละ คราวนี้เราจะมาขูดล่องยาแนวก่อนที่จะลงตัวยาแนวกันนะคะ วิธีการก็คือ ใช้อันนี้จิ้มไปที่รู ใช้ตัวแหลมๆตรงนี้นะคะ ง่ายมากก็คือขูดตามร่องเลยขูดไปให้สุดมันก็จะลอกของเก่าทิ้งนะ กดไป ก็คืออุปกรณ์ตัวเดียวสามารถใช้ได้เลย ก็คือเนี่ยขูดให้มันสุดๆ อันนี้ก็คือเป็นผลของการขูดล่องไปก่อนหน้านี้นะคะ นั่งว่างๆก็ขูดไปขูดให้เคลียร์ของเก่าก่อน ก่อนที่จะลงยาแนวนะคะ เพราะว่าถ้าร่องมันไม่ลึก มันจะทำให้การยาแนวครั้งใหม่มันไม่ติด ก็ขูดไปนะคะ โอเค